สวัสดีครับอันยอง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
อันแนะนำตัวหน่อยสองหนุ่ม
สวัสดีครับโจนะครับ
สวัสดีครับต๊อด ปณพงศ์ครับ
เป็นไงวันนี้มางาน
อ่า
ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบงานดีมากเพราะปกติเขาจะแบบจัดตรงทางเชื่อมตรงเอ็มควอเทียร์แต่ว่าเหมือนครั้งเนี้ยเขาเปลี่ยนมาจัดที่เอ็มสเฟียร์แล้วมันก็แบบได้ไวท์ใหม่ๆซึ่งแบบว่าเราก็แบบตื่นตาตื่นใจมากอะไรเงี้ยครับ
ใช่ซึ่งเป็นดาดฟ้าข้างบนดาดฟ้าก็แบบลมโฟดีมากครับเพราะว่าเห็นนางแบบแต่ละคนเดินนี่คือ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ผมตีผมสะบัดตลอดเลยครับ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
อ่ะ ไหนหน่อยหน่อยซิไหนอัปเดตผลงานกันหน่อย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอเริ่มจากโจก่อนคุณเพิ่งกลับ
น้องโจ
ได้
มาจากสวิตเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
<laughs> ยังไม่ค่อยชินอากาศเท่าไหร่แบบเอ้ยยังงงๆ <laughs> jet lag นิดๆคนละเรื่องเพราะที่นู่นมันประมาณแบบ3
แต่กลับมาแบบว่าอากาศแบบว่าคนละเรื่องเลยนะ
องศา4 องศาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบแบบทุกอย่างไวบ์ดีมากแต่ตอนนี้รูปยังอยู่ที่นู่นอยู่เลยนะรูปยังไม่กลับมา
อืม เห็นอยู่ในจี
<laughs> กายหยาบมาละเออ
เป็นยังไงบ้างได้ไป fan meet กับเพื่อนๆที่นู่น
ครับผม คือมันเป็นเหมือน fan meet แบบกับชาวยุโรปครั้งแรกแล้วแบบทุกคนแบบน่ารักมากแบบ joy เรามากแล้วเขาก็จะแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราก็แบบเป็นวายที่แบบแตกต่างดีที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้แบบสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่น่ารัก
อืม ได้ไปร่วมงานกับทั้งเฟิร์สทั้งเบนแต่ก่อนหน้านี้คุณก็คืออยู่ซีรีส์
ด้วยกันอยู่แล้ว
ไปมีพอไป meet เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
พอไป fan meet เป็นยังไงบ้าง
<laughs>
มีอะไรอยากจะเมาเพื่อนๆสองคนไหม
ก็คือเบนกับเฟิร์สคือสนิทกันอยู่แล้วพวกเราก็แบบแกล้งกันตลอดแบบมีอะไรก็แบบเมาส์กันทุกคนแบบน่ารักเป็นทีมเวิร์คที่ดีมากครับก็อยากแบบไป fan meet กับน้องๆอีก
มีความประทับใจอะไรที่สุดไหนบอกหน่อยสิถ้าตัดว่าไม่ใช่แฟนคลับ
ถ้าไม่ใช่แฟนคลับจะว่าเป็นน้องเบนกับน้องเฟิร์สนี่แหละเพราะรู้สึกว่า น้องๆน่ารักอ่ะเออแบบพวกเราผัดกันถ่ายรูปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบเจอมุมไหนก็แบบเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สถ่ายตรงนี้ไหมถ่ายตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบน่ารักแบบช่างหาคอนเทนต์มาทำกันมากอะไรเงี้ยน่ารักมากใช่ครับ
อ่าแต่ก็ตอนนั้นเนี่ยเพิร์ลบอกว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเกิดที่นู่นเลยนะเขาพาคุณไปทำอะไรมาบ้าง
ครับ
เฟิร์สแล้วเหรอโอ้โหคือจะบอกว่าจะเผาเรื่องหนึ่งคือเฟิร์สอ่ะมันชวนทุกคนไปแบบวิ่งจ็อกกิ้งแต่ตอนกี่โมงรู้ป่ะตี 4
แล้วยังไงทุกคนก็ปล่อยเฟิร์สไปคนเดียว
ปล่อยไปเพราะตอนนั้นก็ทุกคนแบบเหนื่อยไงเที่ยวเหนื่อยก็แบบตื่นไม่ไหว
เออเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาเนอะเขาก็จะต้อง
เออ
active ตลอด่
เออใช แต่นางกินขนมเก่งมากนะ
เออ
เออสู้ตาย
ก็เรียกว่า happy มาถึงตอนแรกเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผล
happy ครับ
ครับผม
งานมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่อยู่ครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตทางอินสตาแกรมเรื่อยๆครับ
พอ spoil ได้ไหมว่าแบบเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้
อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่
เรื่องอะไรเล่นกับใครอะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า เรื่องหนึ่งเป็นเกี่ยวกับพีเรียดนิดนึงครับส่วนเล่นกับใครเนี่ยก็ต้องไปลุ้นเอาอีกรอบหนึ่งครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่อง
อ่า
ลิเกครับเกี่ยวกับลิเก เรื่องนี้น่าจะให้ติดตามกันได้ประมาณมิถุนากรกฎาครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างกับเอาขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกใช่ไหม
ใช่ครับขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ
ทีเนี้ยคุณต้องไปเจอเหล่าลิเกทั้งหลายเตรียมตัวยังไงบ้าง
เขาเก่งร้องลิเกเก่งมากกันทั้งกองเลยครับทั้ง น้องอินชัดแล้วก็น้องสเลงร้องเก่งอยู่แล้วแล้วก็ตัวลายล้อมทุกตัวร้องลิเกเก่งมากๆซึ่งผมคนเดียวเป็นคนเดียวในเรื่องที่ไม่ได้ร้องลิเก <laughs> ครับไปเล่นเป็นบทบาทไหนแล้วก็จะแซ่บขนาดไหนต้องลองติดตามนะครับ
เราเวิร์กช็อปไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เวิร์กช็อปไปแล้วครับประมาณ 2-3 ครั้งแต่ผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแต่น้องๆเขาก็จะเวิร์กช็อปกันไปเยอะกว่าส่วนมากเขาก็จะเวิร์กช็อปในด้านการร้องการรำลิเกครับแต่เดี๋ยวเดือนเมษายนนี้มีแถลงข่าวเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่พระเอกเอ้ยขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับติดตามด้วยครับ
แล้ว
ครับ
เนี่ยคุณรู้ใช่ไหมว่าแบบว่าตัวละครแต่ละคนเนี่ยโดยเขาจะมีแบบว่าแม่ยกพ่อยกของเขาอยู่แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม
แต่คุณในบทของคุณก็มีความร้ายๆนิดๆหรือเปล่า
เอ้าทำไมรู้อ่ะ
เราติดตามอยู่
ร้ายอีกแล้วเหรอเรื่องนี้
<laughs> ทำไมรู้อะไร
เราต้องเตรียมช่วยปกป้องนะ
อ่า
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซาเล้งเอยเบิร์ดเดย์เอยน้อง
ครับ
เออ
บอยเองเขามีพ่อยกแม่ยก
ครับ อ่าของผมจะโดนพ่อยกแม่ยกเกลียดหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะคือมันร้ายแบบร้ายมากๆร้ายจนแบบคนต้องเกลียดครับ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอไปอ้อนๆพ่อยกแม่ยกสักหน่อยอยากได้พวงมาลัยบ้าง
ก็คุณเห็นว่าเขาต้องมีแบบติดเห็นล่าสุดอีเวนต์ล่าสุดมาที่น้องๆก็
ที่สยามใช่ใช่ใช่เห็นแฟนคลับไปเยอะมากครับแล้วก็ได้พวงมาลัยกันเยอะมากครับอย่าลืมนะครับเมษายนนี้ฝากติดตามงานแถลงข่าวด้วยนะครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่สนุกแน่นอนฮะ
อ่ะงั้นสุดท้ายให้ทั้งสองคนฝากผลงานของตัวเองหน่อยเอาเริ่มจากโจก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ครับก็เร็วๆนี้นะครับ Mr. Doctor นะครับ แล้วก็ขอฝากทุกผลงานของโจได้ที่โซเชียลมีเดีย kavinkvp เลยนะครับ KAVINKVP นะครับ
ครับของตอนก็จะมีอัปเดตในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับติดตามได้ใน TODPRANAPONG นะครับต๊อด ปานพงศ์นะครับฝากเข้าไปกด Follow กดไลค์ทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.